สวัสดีจ้าไลลิลู วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
หืม
หน้าตาสภาพแบบนี้ไปเจอ subscriber ไม่ได้แล้ว ฉันจะต้องลบหน้าด้วยก้อนเมฆ แล้วก็ต้องไปหาช่างแต่งหน้าโดยเร็วเลย และ makeup artist ของเราก็รังสรรค์ผลงาน ปากสีชมพูสดใสจัง ลาลิลูเธอดูสวยมาก ระวังนะ ริบบิ้นอยู่ข้างบนน่ะ อ๋อโหเธอได้ทรงผมสวยจังเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วชุดของฉันล่ะอ้าได้เลย มาตัดด้าน top กัน สีฟ้าก็ต้องลาลิลู
Aha!
แล้วก็ใส่กระโปรง
Wow.
ความวิเศษของชุดนี้ก็คือการตกแต่งที่สวยหรู ใส่รองเท้าแบบนี้ก็ต้องใส่ถุงเท้าลายลูกไม้ เชื่อมาคนกด subscribe เกือบสองล้านคนแล้วนะ ฉันต้องฉลองซะหน่อยแล้ว งั้น <laughs> เจอกัน ลาลิลูกำลังเล่นกับตุ๊กตา ดูของเล่นพวกนี้สิทุกคน เอ่มทำอะไรดีนะ อ๋ออ๋อฉันรู้แล้ว ตั้งกล้องก่อนนะ โอเค งั้นก็มาถ่ายกันเลย วันนี้เราจะเริ่มการผจญภัยครั้งใหม่ แล้วเราก็ได้เชิญตุ๊กตามาด้วยนะ <laughs> จะต้องตื่นเต้นแน่นอน อ๋อและนี่ก็คือเอ็ดเวิร์ดไง ตอนนี้เขายังไม่ใช่เอ็ดเวิร์ด The Scissorhands แต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เสื้อหนังรัดรูปที่ทำมาจากหนังเทียมแบบนี้แจ๋วเลย แล้วก็ใส่เข็มขัดที่ทำมาจากเชือกสีดำ เขาน่าชอบอ c เซสซอรี่ ทาให้หน้าสีขาว แล้วก็ใส่ makeup เข้าไป ว้าว เอ็ดเวิร์ดจริงๆด้วย แล้วผมของเขาก็ดูยุ่งเลย character ของเราเนี่ยมีกรรไกรเต็มไปหมดเลย และใช่จะต้องทาให้เป็นสีเงิน สวัสดีจ้าเอ็ดเวิร์ด ฉันเอาหัวใจมาให้เธอ และตอนนี้เอ็ดเวิร์ดก็มีชีวิตขึ้นมา ตอนนี้เขาไม่ใช่ตุ๊กตา แต่ว่าเขาเป็นมนุษย์ เอ่อ นี่มันแปลกจังเลย
Oh.
คือฉันจะใช้มือยังไง เธอทำได้นะ ปราสาทร้างหลังเก่านี้เป็นสถานที่ที่น่ากลัว มีแต่เอ็ดเวิร์ด The Scissorhands เท่านั้นที่อาศัยอยู่ มือกรรไกรแบบนี้เอาไปทำอะไรดี ฉันอยากจะทำอะไรเพื่อคนอื่น
Hmm.
แล้วเขาก็ตัดสินใจไปเล็มหญ้า เออสวัสดีค่ะ คุณชื่อเอ็ดเวิร์ดใช่หรือเปล่า คือช่างตัดผมส่วนตัวของหมาฉันป่วยนะคะ ฉันก็เลยสงสัยว่าคุณอาจจะช่วยฉันตัดขนหมาได้ เออไม่รู้สิ นะคะ เอองั้นก็ได้ แล้วพรสวรรค์ก็บังเกิด เจ้าน้องหมากลับมาสวยอีกครั้ง ว้าว คุณนี่เป็นมือโปรจริงๆ เดี๋ยวฉันจะแนะนำคุณให้กับเพื่อนๆของฉันเองนะคะ
Bye.
และแล้วความฝันของเอ็ดเวิร์ดก็เป็นจริง เรามาทำปืนกาวร้อนจากแท่งกาวดีกว่า เหลาให้โค้งจากนั้นก็เจาะรูข้างใน ปืนกาวร้อนสีชมพูมี glitter แบบนี้น่ารักจังแล้วก็ที่ยิง ใส่สายไฟ แล้วก็ที่ตั้ง พร้อมใช้งาน ลาลิลูเองก็มีเวิร์กช็อปที่เต็มไปด้วยของมีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลย เอ่อฉันจะทำอะไรดีนะรู้สึกตื่นเต้นจังเลย เอ่อ glitter หายไปไหนกันนะ
อืม
อ้าวดีเลยที่ซื้อมาไว้เยอะๆแบบเนี้ย
อืม
ได้เวลาที่เราจะมาตกแต่งยูนิคอร์นมีกาวร้อนแบบนี้สะดวกจังเลย เสร็จแล้ว
Ooh la la.
ทีนี้เราก็ไปหาเพื่อนๆดีกว่าลาลิลูมาหาเพื่อนเธอที่คาเฟ่ โมนิก้าเธอกับฉันไม่ได้เจอกันตั้งนานอันนี้ของขวัญจ้ะว้าวสวยจังเลยฉันทำเองเลยนะ แต่ว่าทำไง ดูสิแค่หยอดกาวร้อนแล้วก็เสกเวทมนต์ลงไป
Wow.
เธอเนี่ยดูมีพรสวรรค์จังเลย ทำกระจก แล้วก็ใส่สีลงไป แล้วก็ติดทับกระจกด้วยแผ่นกระดาษโฟม ใส่กรอบ เดี๋ยวกระจกสีเก่ามากแล้วนะเนี่ย เฮ้ยฉันดูไม่ดีเลยนะ หรือว่าฉันควรจะมาร์กหน้าก่อนนอนดีนะ หรือว่ามันเป็นที่กระจกกันละเนี่ย
Hmm.
กระจกเนี่ยดูเศร้าๆจริงๆเลยอ๋อฉันรู้แล้ว มาตกแต่งมาซะหน่อยนะสีสันสดใสแบบนี้จะทำให้ฉันดูสดชื่นขึ้น ทีนี้กระจกของเราก็ไม่ดูมืดมนอีกแล้วแล้วบรรยากาศภายในห้องนี้ก็ดูดีขึ้นเลยฉันเนี่ยทำงานได้ดีมาก อ่ากำลังจะเขียนข้อความอะไรเหรอ อ๋อลาลิลูนี่เองอะเอ็ดเวิร์ดน่ะชอบงานประดิษฐ์ แล้วช่องลาลิลูก็ทำให้เขาได้ไอเดียเยอะเลย เขาน่าติดช่องลาลิลูงอมแงมเลย โอ้เจ๋งงั้นขอลองหน่อยฉันว่าฉันมีลวดพอนะฉันสามารถทำให้มันใกล้เคียงด้วยเออกรรไกร ฮ่าดีเลยนะเนี่ยงั้นไปขอบคุณเจ้าของความคิดดีกว่า ลาลิลูมาที่สวนสนุกแห่งนี้เพื่อมากินไอศครีมที่อร่อยที่สุด ลาลิลูขอบคุณมากเลยนะ
Wow.
อันนี้จ้ะของเธอ ว้าวสวยจังเลยเธอเนี่ยมีพรสวรรค์จริงๆและทั้งสองก็ได้เป็นเพื่อนกันเอ็ดเวิร์ดเองก็ชอบไอศครีมรสสตรอเบอรี่ ตัดสไตโรโฟมแบบนี้ให้เป็นฐานจากนั้นก็ติดโล่ YouTube เข้าไปแล้วก็เหลาให้โค้งอ้าเนียนจัง ตัดออกมาเลย สีสันแวววาวจังเลยนะ แล้วก็ติดขอบ อ่ะฮะอันนี้จะเป็นส่วนข้างหน้า แล้วปุ่ม play ของเราก็จะตกแต่งไปด้วยเพชร ว้าวดูสวยจังเลยลาลิลูสวยจัง ตอนที่ลาลิลูกำลังอยู่บ้านเฉยๆก็มีเสียงกริ่งดังขึ้นเออใครมากันนะ โอ้คุณคนส่งของนั่นมันอะไรเหรอคะ
คุณลองเปิดเองดูสิครับ
โอเคเปิดดูก็แล้วกันนะ <gasps> ไม่จริงนะ นี่คือโล่รางวัลของ YouTube นี่นา แล้วลาลิลูก็ตั้งไว้บนชั้นโชว์ แบบนี้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆขึ้นเยอะเลย ใส่น้ำกากเพชรลงไปในขวดสเปรย์อันนี้จะทำให้ผมของเราดูสวยเลิศ และในที่สุดเอ็ดเวิร์ดก็ได้เปิดซาลอน ไงเอมิลี่สวัสดีจ้ะโอ้โหของตกแต่งข้างในนี่มันเลิศจริงๆอะ ดูวิกนี่สิสวยจังโอ้โหคุณเอ็ดเวิร์ดคะ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะขอโทษที คือฉันได้ยินว่าคุณเป็นช่างทำผมที่ดีที่สุดเลย แค่ขยับไม่กี่ครั้ง ผมของเอมิลี่ก็ดูสวยไม่เหมือนใคร
มาพ่นทำให้ผมอยู่ทรงด้วย glitter spray กันนะครับ
ว้าวผมของฉันส่องประกายจริงๆเลยไม่น่าเชื่อเลยคุณเอ็ดเวิร์ดเออมือเออกรรไกรของคุณเนี่ยมันช่างดีจริงๆอะ
แจกฟรีครับ
ทำพู่กันระบายสีจากไม้จิ้มฟันใส่สีเงินแล้วก็ปั้นดินเบา ได้แล้วล่ะ เซตงานศิลปะเนี้ยจะทำให้เราสร้างสรรค์ผลงานได้เลิศมาก เจาะรู หยอดสีน้ำลงไปตอนนี้เขากำลังฮิตเลยนะ ติดหน้าปกด้วยแผ่น glitter แล้วก็สติ๊กเกอร์เซตสร้างสรรค์งานศิลปะแบบนี้ศิลปินคนไหนก็อยากได้ วันนี้ลาลิลูอยากจะมาทดสอบฝีมือซะหน่อย ตอนแรกเราจะต้องวาดภาพก่อน เอ่ออันนี้เป็นยูนิคอร์นแล้วหรือยังอ่ะเอ่อใช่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 แล้วก็เพิ่มสีเข้าไป อ่าดีเลย และภาพวาดของยูนิคอร์นก็เสร็จเรียบร้อย <laughs> ดีจังเลยสนุกจังเลยนะ วันนี้ลูกค้าคนใหม่มาที่ซาลอนคือฉันอยากจะตัดให้มันสั้นๆแต่ไม่สั้นเกินไปอ่ะคือฉันชอบผมยาวนะแต่ว่าฉันอยากจะตัด
ได้ครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ตามที่คุณต้องการ
เอ็ดเวิร์ดนายทำได้ดีมาก แต่แล้วกรรไกรก็มีรอยเต็มไปหมดเลย
จะลับกรรไกรให้คมนี่ก็ยากจังเลยอะ
อ๋อเดี๋ยวฉันช่วยเองค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็ได้กรรไกรที่แหลมจริงๆทีนี้การตัดผมก็จะรวดเร็วมากฉันไว้ใจคุณนะคะยังไงก็ตัดให้ฉันออกมาดูดีนะ ว้าวฉันดูดีจังเลยผมสั้นแบบนี้คือมันสั้นแต่ไม่สั้นเกินไปขอบคุณนะ ขยำกระดาษ แล้วก็วางฟอยล์จากนั้นก็ขยำอีกทีหนึ่งโอ้คุณไดโนเสาร์ อ่าขอสีเขียวเข้าไปหน่อย พุ่มไม้ไดโนเสาร์เสร็จแล้วแหมตลกจังเลย
Hi.
คือคุณช่วยฉันหน่อยนะมันดูไม่ดีแล้ว
Okay.
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้มันจะสวยเหมือนเดิม เฮิมตัดตรงนี้ก่อนแล้วกัน
พอเอ็ดเวิร์ดได้เริ่มใช้กรรไกรแล้วตัวเขาก็ล่องลอยไปไกล จนบางทีก็เผลอลืมตัวไปหน่อย
เอิมก็ดีเหมือนกันแฮะงั้นมาลองอีกต้นดีกว่า
ว้าวเอ็ดเวิร์ดนายจะสร้างสรรค์อะไรเหรอแล้วครั้งนี้เขาก็สร้างไดโนเสาร์ เป็นไงบ้างคะ
ดูสิ
ว้าวฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ผมยินดีมากครับ
และทั้งเมืองก็ต่างชื่นชมเอ็ดเวิร์ด The Scissorhands เอ็ดเวิร์ดมีความสุขมากเลยและลาลิลูก็เช่นกัน